ความเคลื่อนไหวของข่าวเอสตราด้าในตอนนี้ โดยที่สื่อนิการากัวชี้ชัดว่าฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสองสถาบันของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ Super World ไม่ได้มีทางเลือกแค่สองทางอย่างที่โปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นย้ำเสมอ เปรียบเทียบเห็นภาพว่าเหมือนผู้จัดเลือกสเต็กสองจานบนโต๊ะอาหาร ทั้งที่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้น โดยสื่อชื่อดังจากนิการากัวได้ยกตัวอย่างเปรียบเปรยว่าสิ่งที่ทางผู้จัดกำลังให้นักชกเม็กซิกันเลือกในขณะนี้นั้น มันเหมือนกับการให้เลือกสเต็กสองจานบนโต๊ะอาหาร โดยสเต็กจานแรกนั้นหมายถึงการยอมขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในไฟต์บังคับกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกและผู้ท้าชิงไฟต์บังคับชาวไทย ตามคำสั่งของสภามวยโลก ซึ่งหนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความเสี่ยงมาก เพราะเขามีโอกาสที่จะเสียแชมป์คืนกลับไปให้นักชกชาวไทยเป็นอย่างมาก ส่วนสเต็กจานที่สองนั้นก็คือการยอมที่จะสละตำแหน่งแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ไปเสีย เพื่อที่จะขึ้นชกกับโรมันกอนซาเลสในครั้งที่สาม ตามคำเรียกร้องของแฟนมวยส่วนใหญ่ทั่วโลก ซึ่งแน่นอนว่าทางนี้ย่อมจะให้ผลประโยชน์ในเรื่องค่าตัวที่คุ้มค่ามากกว่า แต่เขาจะต้องยอมที่จะเสียแชมป์โลกไปเส้นหนึ่ง โดยสื่อนิการากัวได้พูดเปรียบเปรยขึ้นอีกว่า ความจริงแล้วบนโต๊ะอาหารที่ว่านั้น ยังคงมีสเต็กจานที่สามและสี่ให้กับทางเอสตราด้าได้เลือก โดยสเต็กจานที่สามก็คือ การที่ทางโปรโมเตอร์ผู้จัดจะต้องทำการเจรจาให้ทางอดีตแชมป์โลกชาวไทย หลีกทางให้เอสตราด้าขึ้นชกกับกอนซาเลสอีกครั้งหนึ่งให้ได้ แต่ความจริงแล้วทางนี้มีโอกาสสำเร็จไม่มากนัก เพราะว่าทีมงานของนักชกชาวไทยคงจะไม่ยอมอีกครั้งแน่ๆ ส่วนสเต็กจานที่สี่ดังที่กล่าวนั่นก็คือโปรโมเตอร์จะต้องเสนอให้เจ้าแหลมศรีสะเกษขึ้นชิงแชมป์โลกเส้นอื่นแทน นั่นก็คือชิงแชมป์โลก ไอ บี เอฟ กับเจอร์วิน อันคาฮาสเจ้าของตำแหน่งชาวฟิลิปปินส์หรือชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ กับคาซูโตะ อิโอกะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่น รายใดรายหนึ่ง ในขณะที่ทางเอสตราด้าก็ขึ้นชกกับโรมันกอนซาเลสอีกครั้ง ซึ่งความจริงแล้วหนทางนี้นับว่าดีในทุกๆด้าน เพราะหมายถึงผู้ชนะของทั้งคู่นี้จะเป็นคู่ชกที่เหมาะสมกันเป็นอย่างมาก และวิธีนี้เองจะทำให้ศึกซูเปอร์ฟลายกลับมาบูมได้อีกครั้ง และทางเลือกนี้ถ้าโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นทำได้สำเร็จคนทั้งโลกก็พร้อมที่จะยอมรับในฝีมือของเขาได้อย่างเต็มตัวอย่างแน่นอนนั่นเอง